สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นำเพื่อนสมาชิกครับมารับชมตัวปืนที่เรียกว่าหารีวิวยากในไทยก็คือตัวโค้จุดสามแปด Super กระบอกนี้ปืนได้ถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วเป็นปืนของคุณกุ้งนะครับนำมาให้รับชมกันสเปคตัวปืนคร่าวๆนะครับความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ห้านิ้วนะก็คือเป็นรุ่น Government Model นะครับก็คือเป็น Full Size เลยห้านิ้วนะฮะ คุณกุ้งนะครับแจ้งมาว่าเดิมๆเนี่ยตัวปืนเนี่ยมีผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านะครับมากๆคุณกุ้งก็เลยไปทำนะครับผิวมาใหม่ก็คือเป็นการชุบ hard chrome แล้วก็แกะลายนะครับตัวหนังสือใหม่ทั้งหมดเลยนะเรียกว่าทำใหม่เกือบทั้งตัว นะ สภาพตัวปืนเนี่ยโอ้โหจับแวบแรกเนี่ยสวยงามมากๆนะครับแมกกาซีนเนี่ยเดิมเนี่ยจะมีคู่ปืนเนี่ยแค่ตัวเดียวนะครับบรรจุได้จำนวนเก้านัดนะใช้ลูกจุดสามแปด Super นะครับตัวปืนก็เปลี่ยนนะครับด้ามเป็นลาย จี สิบ นะสวยงามมากๆนะครับประวัติคร่าวๆนะครับของตัวปืนเนี่ยถูกออกแบบมานะครับโดยจอห์นบราวนิงในปีคศหนึ่งเก้าสองเก้าก็คือเป็นรุ่นของ Government Model นะขนาดที่ออกแบบนะครับก็คือเป็นจุดสามแปด Super นะมีสามขนาดครับจุดสามแปด Super จุดสี่ห้าแล้วก็เก้ามม จุดเด่นนะครับของจุดสามแปด Super เนี่ยก็คือเรื่องของอำนาจการเจาะทะลวงนะและเขาบอกว่านะครับ ในเรื่องของปืนสั้นเนี่ยปืนจุดสามแปด Super เนี่ยมีพลังงานที่สูงที่สุดในโลกเลยนะครับในสมัยนั้น ความเร็วนะครับโดยประมาณเนี่ยเมื่อวัดนะครับความเร็วของลูกกระสุนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเกรนนะครับ Full Metal Jacket เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการยิงทดสอบกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็อยู่ที่สนามภูมิไพลินนะครับผมแล้วก็คุณกุ้งคุณกุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้คุณกุ้งเนี่ยได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับนำตัวปืนโค้จุดสามแปด Super กระบอกนี้นะครับมายิงทดสอบ
ผมก็จะทำเป็นผิว
ทำอะไรมาบ้างครับ
hard chrome นะครับ แล้วก็ยิง front ใหม่ใช้เลเซอร์ยิงครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรบางชิ้นครับ พวกตาไก่ที่มันผุ ตอนแรกสภาพสนิมมันสนิมผมค่อนข้างเยอะนะครับ
มันเยอะ ใช่ครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ไปทำมาใหม่
แล้วก็มี guide rod ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น guide rod ยาวครับ
อ๋อ แล้วก็ magazine อย่างที่บอกผมก็คือจริงๆมันมีแค่แม็กเดียว
ใช่ครับ มีมีตัวเดียวครับ มากับปืนตัวเดียว
แล้วก็ไปซื้อเพิ่ม
แล้วก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
ราคาเท่าไหร่ครับแม็กตัวตัวหนึ่ง
ซื้อมาสองพันห้าครับแม็ก
สองพันห้าร้อยแม็กอันหนึ่งสองพันห้าร้อยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะยิงนะครับทดสอบเรื่องของ อำนาจการทะลวงซึ่งหลายคนสงสัย
ใช่
ผมก็สงสัยคุณกุ้งก็สงสัยว่าขนาดเก้าลูกเก้ามมกับสามแปด Super
ใช่ครับ
มันใช้ด้วยกันยิงด้วยกันได้
ยิงด้วยกันได้ครับ
ยิงด้วยกันได้นะครับอะไรที่จะมีความแรงกว่ากัน
ใช่
วันนี้ก็จะทดสอบนะครับยิงกับแผ่นไม้อัดหนากี่มิลนะครับ
หนายี่สิบสามมิลครับ
ยี่สิบสามมิลนะฮะไม้อัดค่อนข้างหนาเลยนะครับก็มีจำนวนอยู่ทั้งหมด
หกแผ่นหกแผ่นครับ
หกแผ่น หกแผ่นนะครับจะลองยิงเทียบดูว่าเก้ามมกับสามแปด Super เนี่ยอันไหนจะเจาะได้ดีกว่ากัน
ได้ครับ
นะเก้ามมสามแปด Super นะครับก็คือใช้กับตัวโค้สามแปด Super เนี่ยยิงด้วยกันได้นะซึ่งเราจะยิงไปที่แผ่นไม้อัดนะครับหนายี่สิบสามมิลเนี่ยจำนวนหกแผ่นนะครับที่อยู่ทางด้านนู้น นะฮะ
ต่อไปนะครับจะลองยิงทดสอบนะครับความรุนแรงของลูกจุดสามแปด Super นะขนาดหัวกระสุนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเกรนนะครับยิงไปที่แผ่นไม้อัดนะครับตรงนู้นนะผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งขวายิงกับสามแปด Super ครึ่งซ้ายยิงกับเก้ามมลูกจริงเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกรนนะลองดูนะครับระยะยิงเนี่ยประมาณสัก เกือบห้าเมตรนะ พร้อมครับ หนึ่งนัดนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย นะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของปืนนะครับคุณกุ้งเนี่ยยิงนะครับทางด้านซ้ายมือเป็นลูกเก้ามมนะครับ อีกนัดหนึ่ง แล้วก็ค่อยดูนะครับทีเดียวเลย ขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกณฑ์เริ่มยิงโอเค เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับข้ามสไลด์ก่อน ปืนปลอดภัยนะครับมา ลองมาดูนะครับ เรื่องของการเจาะทะลวง นะเดี๋ยวลองดูนะครับใกล้ๆเลย อันนี้คือรูของสามแปด Super นี่ก็คือรูของเก้ามมนะครับ แผ่นที่หนึ่ง ทะลุทั้งคู่นะครับแผ่นที่สอง เรียบร้อยนะครับสามแปด Super เข้าไปเก้ามมอยู่ตรงนี้ นี่คือหัวกระสุนของเก้ามมนะครับฝังอยู่ทะลุได้สองแผ่นนะส่วนสามแปด Super นะครับฝังเข้าไปอีก นะฮะ จะเห็นนะครับชัดเจนว่าสามแปด Super เนี่ยจะมีอำนาจทะลุทะลวงเนี่ยสูงกว่าเก้ามมนะครับตรงนี้คือสามแปด Super นูนออกมาแต่ว่าเก้ามมเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะหยุดได้ตรงนี้นะครับ ก็ชัดเจน นะเรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวปืน ซี แซด Shadow ทู เนี่ยซึ่งเป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับโดยตรงของเขาเลยเนี่ยยิงทดสอบนะครับลักษณะเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะเมื่อสักครู่เนี่ยใช้สามแปด Super ยิงเนี่ยปรากฏว่าได้แค่สองแผ่นนะครับมาคาอยู่ที่แผ่นที่สามทีนี้ถ้าเผื่อว่าใช้ ซี แซด Shadow ทู เนี่ยมายิงเนี่ยมันจะเข้าเนี่ยได้ลึกพอๆกับสามแปด Super ไหมก็ลองมาดูนะ เอาทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ต่อไปนะครับระยะเดิมนะ ซี แซด Shadow ทู ผมจะยิงไปที่ระหว่างกลางแล้วกันนะครับที่เป้าไม้ นะฮะ ปืนปลอดภัยนะครับ นัดนี้ก็คือเป็น นัดของตัว เก้า มม นะครับ ซี แซด Shadow ทู นะลูกลูกกระสุนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกนะครับเรามาดู หนึ่งทะลุนะครับผ่าน ทะลุนะเข้านะครับเข้านะทีนี้มาลุ้นว่ามันจะไปไกลกว่าสามแปด Super ไหม โอ้ นี่ดูนะฮะสามแปด Super อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือตัว Shadow Shadow ทู นะครับเหตุผลที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าความยาวของลำกล้องนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความยาวแล้วก็เป็นกระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตรซึ่งมันตรงกับรุ่นของเขานะในการยิงนะครับนะเห็นชัดเจนนะครับถึงประสิทธิภาพตรงนี้ เรียบร้อย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะรีเช็คนะความสงสัยนะครับก็คือจะวัดกันไปตรงๆนะครับระหว่างตัวสามแปด Super นะตัวนี้นะครับกับตัว เก้า มม นะยิงกับไม้อัดนะครับระยะเดิมลองดูว่าอะไรกันแน่ที่มันจะไปได้ไกลกว่ากัน นะครับ พร้อมนะครับ มา ยิงที่ทางด้านซ้ายนะครับของตัวไม้ ปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งไม้ก่อน เดี๋ยวต่อไปนะครับจะยิงตัว เก้า มม นะครับ โดยคุณกุ้ง นะระยะเดียวกันนะครับมา ยิงกับ ซี แซด Shadow ทู ยิงปีกขวานะครับ เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับเคลียร์ปืนอ่ามาดู ปืนปลอดภัยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ที่ตัวรูนะครับการเข้าอันนี้คือสามแปด Super อันนี้คือเก้า มม นะวัดกันไปเลยครับแผ่นที่หนึ่ง นะเหมือนกันนะครับ แผ่นที่สอง ทะลุสองแผ่นเหมือนกัน แผ่นที่สาม
พอๆกันเลย
มาแล้วนะครับ พอๆกันเลยนะฮะดูนะฮะ สังเกตนะครับ อันนี้คือสามแปด Super นะและนี่คือเก้า มม นะครับก็จะเห็นว่า ใกล้เคียง มีความใกล้เคียงกันมาก นะแต่เข้าใจนะครับว่าไอ้เจ้าตัวปืน Shadow เนี่ยมันก็คือเป็นสเปคของขนาดเก้ามิลลิเมตรเนี่ยโดยเฉพาะเลยดังนั้นเรื่องของความฟิตนะของลำกล้องเนี่ยจะทำให้เรื่องของแรงดันในรังเพลิงเนี่ยก็สมบูรณ์ นะครับส่วนสามแปด Super เนี่ยก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะซึ่งมีความใกล้เคียงกัน นะ โอเคก็ยังไม่ได้ข้อสรุป เดี๋ยวลองยิงดินน้ำมันดูดูเรื่องของโพรงบาดแผลนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอีกบททดสอบหนึ่งนะครับกับตัวสามแปด Super ซึ่งมันมีข้อสงสัยเนี่ยเยอะแยะนะครับมากมายผมก็สงสัยนะทีนี้เราจะวัดกันนะครับที่เรื่องของโพรงบาดแผลที่แท่งดินน้ำมันนะครับทางด้านนู้น ยิงตัวสามแปด Super นะครับที่บริเวณนะครับส่วนหัว นะแล้วก็ยิงลูกเก้ามมเนี่ยที่ส่วนล่างแล้วตามด้วยลูกหัวรูนะครับเดี๋ยวคุณปิงจะร่วมทดสอบด้วยนะครับในวันนี้ นะอ่ะพร้อมนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากสามแปด Super ก่อน มา ยิงบริเวณหัวนะครับ
ทะลุ ใหญ่เลยทะลุปะ
อ่าผ่านนะนี่ก็คือสามแปด Super จะลองดูก่อนไหม ไปดูก่อนก็ได้ไหม
จะได้จะได้คุยกันได้ว่ายังไง
จะได้ ใช่ใช่เดี๋ยวไม่รู้เรื่องฮะ
ไม่เคยยิงเหมือนกัน
โอ้โหเกือบ
อืม
ทะลุไหมอยู่ตรงนี้
ทะลุครับ
ทะลุนะครับไปฝังอยู่ในไม้
ฝังกี่แผ่นอ๋อแผ่นแรก
นี่เลยฮะ นี่เลยฮะทะลุออกมา
ติดติดติดแผ่นที่สอง
นี่อันนี้คือหัวของสามแปด Super นะครับ ต่อไปดูที่เก้ามม โอ้น่ากลัว เอาเรื่อง ไปคุณกุ้งนะครับยิงที่บริเวณส่วนล่างของแท่งดินน้ำมันนะครับ เยี่ยม เคลียร์ปืนนะครับโอเค ตั้งใจทิ้ง อ่ะ สามแปด Super เก้ามมนะ full metal jacket เหมือนกันนะครับ โอ้ โอ้โหค่อนข้างแตกต่างนะ
ฉกาจฉกรรจ์เลย
ค่อนข้างแตกต่างพอสมควรนะครับนี่ผมก็เพิ่งเห็น เห็นพร้อมกับเพื่อนสมาชิกเลยนะรูแบบน่ากลัวจริง นะฮะ นี่คือสามแปด Super นะฮะอันนี้คือเก้ามมยิงกับ Shadow ทู
เหมือนลองเกี่ยวทาง
ใช่ครับ
ทะลุไม้ไปที่
ต่อไปนะครับดูนะฮะหนึ่ง
หนึ่ง
ไหนฮะสองใช่ไหม ไม่ไม่ใช่เนอะจะเป็นตัวนี้น่าจะฝังอยู่ตรงนี้นะครับ
มัน ไม่ทะลุ
อ่า แต่สามแปด Super เจาะไกลกว่า แต่เรื่องของโพรงบาดแผลไอ้นี่มากกว่า นะเป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะครับต่อไปคุณปิง ลองนะครับหัวรูซึ่งผมสันนิษฐานนะครับว่ารูเนี่ย มันจะกว้างกว่า นะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคพร้อมครับ เป็นลูก เก้ามมนะครับ หัวรูยิงกับ ปืน ซี แซด เจ็ดสิบห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง Shadow บริเวณกลางนะครับแท่งเลย โอ้โห ขาดเลย ดูนะครับ คือแบบมันขาดครึ่งไปเลยฮะ รุนแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหาประกบก่อนนะแป๊บนึงนะ เราประกบกัน
ยังหายากเลยโอ้ย
โอ้โห
คือกระสุนมันแตกเป็นสะเก็ด
นี่ฮะ ดูนะ โพรงบาดแผล
อันไหนสามแปดแล้ว อันนี้ได้สามแปดไหม
ครับน่าจะสามแปด
ผมดูไม่ออก
Super ฮะ ตัวนี้ ไหนประกบ
อันนี้เก้าครับ เก้าเก้าลูกเก้า อันนี้เก้า ลูกเก้าโฟเนี่ย เข้าออก
อันนี้คือ ลูกหัวรู
ลูก
ซึ่งมันเป็นที่ชี้ชัดนะครับ อย่างชัดเจนเลยว่าในการที่จะเอามาป้องกันตัว ป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ย หัวรูเนี่ยเหมาะมากๆ เรียกว่านัดเดียวจอดนะครับ ดูนะฮะ ถ้าถ้าเข้าไปในโพรงนะครับ เข้าไปในเนื้อเยื่อเราเนี่ย มันจะปั่นเละเลยนะ รับรองว่าหยุดแน่นอนนะครับ น่ากลัวมาก ยิงแล้วขาดเลย นะครับ สุดยอด
ครับผมก็จบลงไปนะครับกับการยิงทดสอบตัวปืนโค้ชจุดสามแปด Super ผลสรุปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเรื่องของการเจาะทะลวงนะครับในช็อตสุดท้ายเนี่ยสามแปด Super เนี่ยทำได้ดีกว่า เก้า มม นะฮะทำได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวอีก part หนึ่งนะครับจะเป็น part การทดสอบกลุ่มกระสุนนะเนื่องจากว่าคลิปวิดีโอเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะครับดังนั้นก็จะแบ่งไว้อีก part หนึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ